สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ เป็นยังไงคิดถึงกันบ้างไหมคะ จ้าวันนี้นะคะก็มาเจอกับคุณครูทัชยาเหมือนเดิมนะคะ ในวิชาสังคมศึกษานั่นเองค่ะ เป็นยังไงพักผ่อนสมองไปแล้วนะคะหนึ่งอาทิตย์นะคะจำกันได้ไหมว่าครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไป หรือว่าพักผ่อนแล้วก็ลืมไปเลยฮะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากที่ยังมีเด็กๆจำได้นะคะ ครั้งที่แล้วนะคะเราก็ยังเรียนเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยใช่ไหมคะ เกี่ยวกับกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองเนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในส่วนของความเป็นมาของชาติไทยเช่นเดิมค่ะ นี่นะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ของเรานะคะก็คืออธิบายนะคะ เกี่ยวกับ อธิบายเกี่ยวกับการพัฒนาการของไทยนะคะในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ แล้วก็อธิบายปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจและการปกครองนะคะในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ แล้วก็ ยกตัวอย่างผลงานของบุคคลสำคัญนะคะ ในสมัยรัตนโกสินทร์นะ แล้วก็สี่ก็คืออธิบายภูมิปัญญาไทยนะคะ ในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะที่น่าภาคภูมิใจและควรค่าแก่อนุรักษ์ไว้นั่นเองค่ะ เมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ไปแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการปกครองนะคะในส่วนของ ในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็มาต่อกันที่ข้อ หนึ่งจุดสอง นะคะ ก็คือปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญทางเศรษฐกิจและการปกครองนะคะ สมัยรัตนโกสินทร์นั่นเองค่ะ เรามาดู ครูจะแบ่งเป็นส่วนๆนะคะ เดี๋ยวนี้เรามาดูส่วนของปัจจัยด้านผู้นำกันก่อนนะคะ ปัจจัยด้านผู้นำก็คืออะไรนะคะ ก็คือ อ่า การสร้างความมั่นคงนะคะ ความปลอดภัยให้แก่บ้านเมืองนั่นเองตรงนี้นะคะ ที่คุณครูขีดเส้นใต้เอาไว้นะคะ ผู้นำของไทยสมัยตอนต้นเนี่ยทำสงครามเพื่อต่อต้านผู้บุกรุก ป้องกันรักษาและขยายอำนาจของกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ไปในดินแดนอื่นนะคะ แต่ในสมัยในในสมัยการล่าอาณานิคมเนี่ยของชาติตะวันตก ต้องดำเนินนโยบายเพื่อรักษาเอกราชของชาติโดยการผูกมิตรนะคะ ผูกมิตรเท่านั้นถึงจะอยู่รอดนะคะอ่ะไปต่อค่ะ สองนะคะ การปกครองความมั่นคงความปลอดภัยในบ้านเมืองนะคะ ต่อจากเมื่อครั้งที่ต่อจากสไลด์เมื่อกี้นะคะ ก็คือ ในกรณีนะคะ กรณีการดำเนินนโยบายของผู้นำในการป้องกันประเทศนะคะ แล้วก็ที่เราเจอนะคะในช่วงนั้นก็คือปัญหากับฝรั่งเศสนะคะ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะ แต่นะคะท่านทรงนะคะได้ดำเนินการเจต เจรจาทางการทูตเป็นหลักนะคะ เราจึงนะคะผ่อนปัญหาหนักให้เบาลงนั่นเองค่ะ จนสามารถรักษาเอกราชไว้ได้นะคะ เราถึงไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของอาชาติตะวันตกนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ การข้อสองเนาะ การสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจนะคะ ทางเศรษฐกิจในบ้านเมืองนะคะ เด็กๆมาดูนะในรัชกาลที่หกเนี่ย เราเข้าร่วมฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะ และเป็นฝ่ายชนะด้วยนะคะ แก้ไขสนธิ สัญญาไม่เท่าเทียมกับตะวันตกนะ แต่ในสมัยนั้นน่ะ สมัยประชาธิปไตยนะคะ มีการจัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ เพื่ออะไรคะลูก เพื่อวางแผนนะคะ พัฒนาเศรษฐกิจของประเทศของประเทศอย่างมีระบบนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ เมื่อกี้ก็ไปแล้วนะคะในส่วนของเศรษฐกิจแล้วก็ การ ปลอดภัยในบ้านเมืองนะคะ คราวนี้เนาะก็มาถึงการบ้านนะคะ วันนี้คุณครูมีการบ้านมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ การบ้านของเรานะคะ การบ้านของเราเด็กๆตั้งใจฟังให้ดีนะ การบ้านของเรานะคะก็คือให้นักเรียนศึกษาค้นคว้านะคะ ศึกษาค้นคว้าในที่นี้นะคะ นักเรียนจะค้นคว้าจากหนังสือก็ได้นะคะ หรือว่าจาก Google นะคะ หรือว่าจาก YouTube ก็ได้นะคะ เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไทยนะคะ ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งเลยนะ จนถึงปัจจุบันนะคะ มาพอสังเขปเท่านั้น เขียนลงสมุดนะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่าง คุณครูมีตัวอย่างมาด้วยนี่ ดูตรงนี้นะคะ เด็กๆทำแบบนี้เลยนะคะ จนถึงตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจนถึงปัจจุบันนะคะ ดังนั้นเรามีสิบรัชกาลด้วยกันใช่ไหม เรามีสิบนะคะ พระมหากษัตริย์สิบคนนะคะ สิบ สิบพระองค์นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ตัวอย่างนะคะก็คือ นี่นะคะ หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะ ก็คือให้เขียนแบบนี้เลยนะ ครองราชย์ระหว่างจืดๆนะคะ พศตรงนี้นะคะ ก็คือขึ้นครองราชย์ระหว่างพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้านะคะ ถึง สองพันสามร้อยห้าสิบสอง นะคะ พระราชกรณียกิจเช่นนะคะ อาทิก็คือการสถาการสถาปนารัตนโกสินทร์นะคะ ชำระกฎหมายตราสามดวง สังคายนาพระไตรปิฎก อย่างนี้นะคะ เด็กๆทำมาอย่างนี้นะคะ นี่คุณครูทำให้ดูแล้วหนึ่งตัวอย่างนะคะ ดังนั้นมีอีกเก้าพระมหากษัตริย์นะคะ เก้าพระองค์นักเรียนก็ไปหามานะคะ จนถึง รัชกาลที่สิบเลยนะคะ ส่งใน Google Classroom เหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วนะ แต่ว่าอย่าลืมส่งการบ้านคุณครูด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ